เคยไหมคะ เวลาเดินผ่านตึกแถวเก่าๆแล้วรู้สึกทั้งมืดทั้งอับ อาคารพาณิชย์ในอดีตแค่เปิดหน้าร้านก็ขายได้ แต่ปัจจุบันพฤติกรรมคนเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เราไม่ได้สนใจแค่หน้าร้านอีกต่อไป แต่เรามองหาสถานที่ที่น่าอยู่ น่าใช้ชีวิต และรู้สึกอยากเข้าไปสัมผัส นั่นคือความท้าทายของการออกแบบอาคารพาณิชย์ยุคใหม่ ต้องฉีกกฎเดิมๆ และเน้นการใช้งานที่สะดวกสบาย ดึงดูดสายตา และรองรับการใช้ชีวิตจริงในระยะยาว รีวิวบ้าน 2 ชั้น อาคารพาณิชย์ฟีลคาเฟ่ เปลี่ยนโฉมใหม่หมด บอกลาอาคารเก่าๆทึบๆ บ้านหลังนี้ออกแบบพิเศษเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการอยู่อาศัย และการค้าขายได้ในหลังเดียว แม้จะมีข้อจำกัดเรื่องหน้ากว้างเพียง 5 เมตร แต่เราออกแบบให้ทุกพื้นที่ใช้งานได้จริง ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปดูทั้งหมดว่า 1. ออกแบบฟังก์ชันการใช้งานสำหรับอาคารพาณิชย์หน้าแคบให้โปร่งโล่งอากาศถ่ายเท 2. เทคนิควางโครงสร้างวิศวกรรมให้แข็งแรง โดยไม่กระทบโครงสร้างข้างเคียง และรองรับการเวนคืนที่ดินในอนาคต 3. วิเคราะห์ต้นทุนก่อสร้างเพื่อเข้าใจภาพรวมอย่างครบถ้วน ถ้าอยากได้บ้านที่สวย อยู่สบาย และคุ้มค่าจริงๆ ห้ามพลาดค่ะ หลายคนมีภาพจำว่าอาคารพาณิชย์มักจะมืด ทึบ อากาศอับ ลมไม่ถ่ายเท แต่บ้านคุณชลธิชาหลังนี้ออกแบบมาเพื่อหลุดจากภาพเดิมๆอย่างสิ้นเชิงค่ะ เราเริ่มต้นวาง layout โดยเน้นการสร้างการไหลเวียนลมธรรมชาติ ผ่านช่องเปิดกลางบ้าน คล้าย courtyard ขนาดย่อม ถึงแม้หน้าบ้านจะหันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ รับแดดเต็มๆ แต่ด้วยการออกแบบ Double Space ด้านหน้า ช่วยให้ความร้อนลอยตัวขึ้น และระบายออกผ่านช่องเปิดที่เตรียมไว้ด้านหน้าอาคาร สู่ courtyard กลางบ้าน ก้าวแรกที่เข้ามาคือความโปร่งโล่งและความสบายที่สัมผัสได้ทันที การวางช่องแสงด้านหน้าร้านมีความสำคัญมากค่ะ เพราะทิศตะวันตกเฉียงใต้เปิดช่องแสงมากเกินไป จะทำให้ห้องร้อน เราจึงออกแบบให้เปิดช่องแสงขนาดพอดี พร้อมจัดทรงอาคารให้เกิดเงาบดบังช่องแสงที่เปิดไว้เพื่อลดความร้อนเข้าสู่อาคารนอกจากนั้นนะคะ ร้านค้าที่หันหน้าเข้าทิศตะวันตก นอกจากแดดจะแรงแล้ว ยังทำให้เกิดเงามืดในตัวอาคาร ทำให้ดูอับทึบไม่น่าเข้าไปใช้งาน จึงต้องใช้โคมไฟตกแต่งที่ช่วยดึงดูดลูกค้า และทำให้ห้องดูโปร่งโล่งในช่วงบ่ายค่ะ นอกจากข้อจำกัดเรื่องที่ดินแคบและชิดอาคารข้างเคียง ซึ่งเป็นอาคารไม้ในยุคเก่าแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ยังตั้งอยู่ในพื้นที่ติดกับถนนใหญ่ ซึ่งมีแผนเวนคืนในอนาคต ดังนั้นงานโครงสร้างใต้ดินและบนดินถูกออกแบบให้โครงสร้างแยกกันได้ในส่วนอาคารหลักและอาคารด้านหน้า เพื่อหากมีเวนคืนสามารถแบ่งส่วนหรือถอนอาคารได้ง่าย ในส่วนงานฐานรากเนื่องด้วยพื้นที่เป็นชั้นดินแข็ง เราจึงเลือกใช้ฐานรากแบบ Strap Footing เชื่อมคานใต้ดินเข้าด้วยกัน กระจายแรงได้อย่างปลอดภัย โดยที่ไม่ต้องมีการต่อเข็ม ซึ่งจะกระทบกระเทือนกับบ้านเก่าที่อยู่ด้านข้าง เรายังเลือกใช้โครงสร้างเหล็ก H-Beam สำหรับโซนด้านหน้าเพื่อแยกโครงสร้างได้ง่ายขึ้นในอนาคต โถงบันไดสำหรับอาคารพาณิชย์เป็นจุดที่สำคัญมาก เนื่องจากโถงบันไดเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างชั้น 1 ขึ้นสู่ชั้น 2 และมักจะเชื่อมต่อระหว่างอาคารด้านหน้าไปสู่ด้านหลัง และในอาคารที่มีลักษณะหน้าแคบที่เปิดช่องเปิดด้านข้างไม่ได้ โถงบันไดจึงจำเป็นต้องออกแบบอย่างดีให้ช่วยนำแสงเข้าสู่ตัวอาคารและช่วยในการระบายอากาศสำหรับบ้านหลังนี้เราออกแบบให้โถงบันไดมีบล็อกแก้วและมีการเจาะขอดสวนด้านหน้าบันไดเพื่อที่จะระบายอากาศของบ้านทั้งหลังผ่านจุดนี้ ห้องนั่งเล่นชั้นบนอยู่กลางบ้านแต่ไม่อับทึบเพราะมีช่องเปิดให้เชื่อมต่อกับ Double Space ด้านล่าง สามารถมองเห็นลูกค้าในร้าน และยังมีขอดสวนเล็กๆในการเปิดรับแสงและระบายอากาศใช้เป็นพื้นที่เลี้ยงลูกน้อยได้เป็นอย่างดี ห้องนอนหลังบ้านอยู่ทิศตะวันออก รับแสงเช้า มีประตูกระจกบานใหญ่ เชื่อมต่อระเบียงหน้ากว้าง ทำให้รู้สึกโปร่งโล่ง และมีการแบ่งพื้นที่เล็กๆ เป็นโซนซักล้างแยกส่วน ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันอย่างครบครัน องค์ประกอบพิเศษเหล่านี้ เช่น Double Space การแยกโครงสร้าง และการใช้ H-Beam ทำให้ต้นทุนก่อสร้างขยับจากประมาณ 15,000 บาท ถึง 16,000 บาทต่อตารางเมตร เป็นประมาณ 17,000 บาทต่อตารางเมตร แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อบ้านที่โปร่งโล่งอยู่สบาย และรองรับอนาคตจริง โดยปกติเรามักจะพูดถึงแค่เรื่องโครงสร้างหรือฟังก์ชัน แต่บ้านหลังนี้มีบางอย่างที่ทีมเรารู้สึกมากจริงๆค่ะ จนอยากแชร์ไว้ในคลิปนี้ หลังจากส่งมอบบ้าน เจ้าของบ้านเขียนข้อความมาหาเรา อ่านแล้วน้ำตาซึมเลยค่ะ ไม่ใช่เพราะเหนื่อยนะคะ เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราทำมันมีความหมายจริงๆค่ะ เราขอบคุณจากใจจริงสำหรับความไว้วางใจ และสำหรับความรู้สึกดีๆที่มอบกลับคืนมาให้ทีมเราทุกคนค่ะ เพราะบ้านที่ดีไม่ใช่แค่หลังคาและผนัง การออกแบบให้รองรับการใช้ชีวิตในทุกวัน และรองรับอนาคตที่เปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้า จะทำให้คุณสบายใจและลดความกังวลในอนาคตไปได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อยากได้บ้านที่เข้าใจชีวิตคุณจริงๆ นึกถึง Chaiseri Builder นะคะ